ตอนนี้เราปั่นเปิดหน้าแรกครับ สำหรับงานขัดหยาบนะครับ ช่างก็จะเปิดผิวแบบนี้ก่อนนะครับ พอเปิดผิวแบบนี้แล้ว ก็จะลงฟองนะครับ ให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ ก็จะลงฟองตามมาเลย นี่ก็จะปั่นๆแบบนี้ครับ ปั่นเป็นวงกลมไปนะครับ แล้วก็ลงฟองน้ำทีหลัง ต้องรอให้มันเซ็ตตัวนะครับ ให้มันแห้งก่อน ค่อยปั่นหยาบได้ จะได้ผิวออกมาสวยๆครับ